เชียงใหม่ตามไปกินคลิปนี้เราไปที่ร้าน Summer White Cafe and Bar ร้านอยู่โครงการ A Park Plaza หลัง Big C Extra นะทุกคน เห็นป้ายแล้วก็เดินตามเข้าไปเลย ที่ร้านมีแซนด์วิช มีเครื่องดื่มแล้วก็มีขนมด้วย ร้านตกแต่งแบบมินิมอลน่ารักมากๆ เมนูแรกของเรามาแล้วเป็นแซนด์วิช real bacon อัดแน่นชิ้นใหญ่น่ากินมากๆ อันนี้เป็นชาพีชแค่เห็นก็ชื่นใจแล้วทุกคน แล้วเราก็สั่งเมนูมาอีกเพียบเลย อันนี้เป็นพุดดิ้งสตรอเบอรี่ทุกคนเนื้อแน่นหอมสตรอเบอรี่มาก ที่ร้านนี้เขายังมีอีกหลายเมนูนะ ไปลองกันได้เลย ถ้าเชียงใหม่ให้เชียงใหม่ตามไปกินนะ